อันนี้มารีวิว junk journal ของหนูนะคะ อันนี้เป็นหน้าแรกทำครั้งแรกอันนี้ เอ่อทำเอามาจากทาโร่ตัดมา อันนี้ก็จากทาโร่ อันนี้ก็เป็นน้ำสิงขวดจากตรงนู้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดาษกระดาษ อันนี้ก็เป็นโฟมที่หลุดออกมาจากโซฟา อันนี้ก็เป็นหน้าที่สองแล้วค่ะพัฒนาขึ้นมาสวยขึ้น อันนี้เป็นธีมสีชมพู นี้เป็นปกสมุดที่ขาด แล้วก็อันนี้ก็เป็นโฟมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นมาตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดาษของนี้ค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่สามนะคะทำวันนี้เป็นคิทแคท แล้วก็ไมโลเป็นกระดาษเป็นเปลือก แล้วก็เป็น เอ่อเปลือกตะเกียบโออิชิ แล้วก็เป็นเอ่อฝาขวดของ บิ๊กซีค่ะ แล้วก็ อันนี้ทำวันนี้เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็นขวดน้ำสิงเหมือนกัน แล้วก็มาแปะ อันนี้ก็เป็นของเอ่อที่ใส่หลอดของดัชมิล แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ใส่ช้อนของโยเกิร์ต แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่มันหลุดออกมาจาก พวงกุญแจค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโบที่หลุดออกมา นี่ก็เป็นยาคู จบแล้วค่ะ